สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สาวจ่อยมาให้กำลังใจ
แม่
<coughs> เฮ็ดครัวพี่น้อง
พ้นขยะตกแล้วพี่น้อง
ฮะ
พ้นยาตกแล้ว
คนเศร้าตกแล้วเนาะ
แม่
นี่ได้ชาวบ้านในเฮ็ดครัว
นี่ไม่ละ
หมุนลงห้องลงห้อง ป้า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 ไว้ไม่มันสิฮัก
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นมาตั้งกั้งเลย ตั้งเลย
ลากลงเลยรถนี่
เออ
นี่เจ้าทางทั้งเป้ทั้งทั้งลุ่มลากทั้งลุ่มนี่ทำไปละแข้งลงไปเลย
เออเอาลงมาเลย
ทำแข้งลงไปทั้งลุ่มลับ
เออเตรียมมาทั้งนั้น
ท่านตั้งขึ้นคอยย้อมรถ
บ่อยากหามได้
ทางนี้เลยทางตั้งมันนัก มันนักมันนักเดี๋ยวบอกประกันเลย เบ้เบ้เอาทางนอนรถ
ว่าสั่นก็ลากลงหินปื้อรถน่ะ
เล็กนักนะพี่น้องเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วจะเบียดออกไปทางไหน
ปล่อยมาได้ได้ที่สุดนี่
เบียดไปหนึ่งสองสาม ทางหน้าทาง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยตกเลย ลงลงอ่ะ เอาคอยอยู่มาคอยอยู่ไปเด้อดึงดึงดึงไปน้ำ
อยู่ลุ่มก็ดึง
ดึงไปลงนะแม่
ปลาโลดนะโอ้ยดึงลงมาตึมเอาเลยจับเป้ผ่านวุฒ มันเจ็บเอาลงจากพี่
บอลดึงมาดึงมามันนี่ ดึงมามันนี่ได้
ย่อบ่ได้นะย่อไปย่อนี่ก็คอยเอาคอยซบลงไป
เออ
ที่ไปตั้งน่ะมันคิดว่าเสียวอยู่บ่
โอ้ยบ่ตั้งแน่คือเก่าเดียวลากมาเลยรถ
เอาเชือกดึงเอาไปยัง ย่านเด้
ย่อข้างเดียวย่อข้างเดียวนี่ย่อข้างเดียวนี่
ย่อข้างนี่มัน
ย่อข้าง
ข้างไหนมันแข้งไปรถข้างเถอะ
ย่อข้างนี่แกมาเลยย่อข้าง
ย่อแต่ข้างนี่มันสูงนะมันแก่ไป ดึงเลยทางล่างนะ
มา
ดึงเอา เอาเอาครับทางนั้นก็ห้าม
จะออกออกทั้งลุ่มนะออกรถบ่ต้องเข้ามา
เข้าทางคุณเข้าทางคุณไล่เข้าทางสนนั่นเลย
โอ้มือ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 ระวังมือ
ยกขึ้นนะ มันลุดมันลุดแล้วพ่อ
วางก่อนวางก่อนหาวิธีไหม
เออเอามาไม่มาจำลอง
เอาไม้ยาวเลยบัดนี่ มามากาดตัวบูมมองเขาสิเหยียบเข้าไปนี่
อยู่ไปไล่แล้วไม่กายค่อยถึกแล้วบ่
นี่เอาไม้มาผ่าผ่าซะก่อนนี่ ทำผู้บดแล้ว
เพราะว่า
ไม่ยาวแข็งแห้งบ่พอบ่ไหว
คานตัวนั้นเป็นคานลุ่มนี่บ่
เออ คานลุมคานเทิงได้หมดอันเดียวกัน
เล็กอันนี้นักประมาณจักโล
ยินบ่ บ่ยาว
ไม่ผล
เป็นตันหมดแล้ว
ตันบ่
มาเนี่ยเฮาใส่ตัวนี้ก่อนเนี่ยเฮายังยกขึ้น
แปดเก้าโลร้อยนี่บ่อยู่แล้ว
มันยกได้
เออแปดร้อยโลเนาะ
มันบ่แม่น แล้วเพราะว่าเพราะว่าย่อย่อย่อปีนเขาหายเราเสือกหิ้งไว้ไปยัง
จะว่าซบเขาได้
จะคอยจะคอยย้อนลงหัน
แม่นมันก็มีขา
จะเอา
ตั้งขึ้นนี่บ่เขาสิเฮ็ดนี่
แมนตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้นเลยสวมเข้าไปในหู
สวมเขาได้นี่
แมน
โอ้ยยาก
มือเทิงนี่ก็คุ้มไว้
หวยยากเลยเฮ้ย
เออคันแบบนี้
ใด
มีแต่ตอกเป็กตอกเป็กเด้อนี่นี่ฟังตอกเป็กไม้
ต้องมีแต่คำเลยนี่
เฮาเฮามันสิได้พีขึ้นเนาะเฮาก็สิได้มาหิ้งแม่นบ่
อ๋อนี่เป็นคานพี่น้อง
ดึงขึ้นมาทางนี้
เป็นคานต่อกันต่อกับตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวสิตั้งขึ้นพี่น้องตั้งขึ้นเป็นคานต่อนี่
แล้วมันก็สิงานมันแล้วจังจังย่อขึ้นแล้วจังใส่
เอาทุ่งไปก่อน
ได้ได้แบบนั้นได้เอาลงมาเลยเอาเอาลงไปฝุ่นก้อนนี่จะดึงขึ้นมา
เอาลงแล้วเอาลง
เขาจะดึงขึ้นจะคอยซบขึ้นถ้าสิมาเอาแบบนี้มันบ่ได้จะมันทับกันเอาลงก่อนเอาลงไปฝุ่นก้อนนี่
ไปว่านี่ไว้เอาลงเอาลงว่ากันใส่ไม้ใหญ่ซ้อนหันยิงเขาก็
เออหลายคนได้อีดอก
ได้ได้ได้ย่อผีขานไว้ซ้อน
ไปหลาย
นั่นแหละเขาว่าซบตัวเทิงนี่ก้อนยังว่าเอามาอิงแต่คอยตูดมาน่ะ
อิงอิงเขากับเล็กบอลอาชิทัศน์ยืนอยู่ไหน
เอาไว้มาซะเลย
ๆนะไม่นั่น
เอาเชือกมาเอาไม้อากาศนี่บอกประกันให้มัน
ไม่ย่าง
เอาไม้ย่างเลยดึงก่อนนะเฮ้ย
ค่อยค่อยเอาเรียมาแล้วเสื้อเขียนไว้ถ้ามันตกลงมามันยังมีเสื้อ
เชือกเป็นเชือกมัดไว้แล้วมันบ่ตก
เอาเชือกจองไว้นะครับ
สมมติมันมาในสิบคนในเสื้อแห้ง
เอาเอาเชือกเอา
อยากหนีห้า
สิบคนบ่ได้อยู่ได้ใจบ่ได้เกินร้อยได้เข้าไปนี่นะ
เฮ็ดไว้นะ
เชือกจองไว้เนี่ยคนย่อไว้ดีเลย
โอ้ยมาเหยียบไม้นี่พลิกลงให้บ่ได้เรื่องนะ
บ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบเอามาสำรองห้องเล็กซื่อ
เชือกเขาอยู่วัดบ่หรืออยู่เฮือน
อันนี้มันบ่มีปัญหานะคะแนนว่าต้องมันหนึ่งได้นะ
ไม่เชือกนักได้อยู่บ่
ไม่มันดอกนะ
เชือกแดงนั่นบอก
เชือกเขาอยู่วัดหรืออยู่เฮือน
พันก็มาได้จักเซน
ว้ายมันเอาเชือก
นะเชือกน้อย
นั่นได้มานะ
เอาไม้มาใส่ไปเอาไม้มาใส่เหยียบได้ก็ฮะเอาเข่าสองทอนบ่มันสิย่อได้บ่มันมันยากบ่ฮอดพี่เนาะ
เขายังไงนะเขาเบื่อข้าวสารน่ะ
เอาสองทอนรถมาใส่
ไปตั้ง
ให้เขาปั้มขึ้นด้วย
โอ้ยบ่ได้ยินเอิ้นไง
เอามาเอามาสนามมาเอาสองทอนมาเอาสองทอนใส่เอาสิใครทั้งนี้คนนั้นจะเอาจังตั้งขึ้น
ทั้งนั้นกายเลยทั้งนี้จะเอาใช้แต่ทั้งเดียวนี่
นี่จะเอาขึ้นเนาะไปไปเอามา
มันก็คาขนาดคือเก่ามันอยู่พูดลุ่มพูด
อันนี้ที่ดินมัน
เถียงกันเลย
แล้วไปผุดจะเอาต้นนั้นมานี่ ตัวนี้หามไปพูดแล้ว
มันสิฆ่าหุ่นนะฮอดบ่ถึงมันหู้ตัวนั้นน่ะเอาใส่ซองน่ะ
น้ำมันฆ่าสิ
เออฆ่าบ่ได้พุทธ ลำบาก
<coughs> ความหมายก็คือเสียเอาตัวนี้ ตะแคงขึ้นพี่น้องตะแคงขึ้นมันเป็นแนวเดียวกันแหละกับตัวน่ะที่ที่ตั้งอยู่นะ อันนี้คือตั้งขึ้นกัน
มาใส่ซอง
ถ้าท่อนหนึ่งมันมากหลายพี่น้องท่อนหนึ่งตั้งประมาณเจ็ด แปดร้อยโลพุ่นแหละ
นี่มันยังเอาไปบ่อยากตู้บ่อยากรอดยังมาใส่ช่องได้ได้เป่า
เอาเอาเอาเชือกเอาผู้สิเอาเชือกเอาเชือกนะมาเห็นคือคนว่าเนี่ยก็แล้วได้ได้ปั๊มเขาหันก็
เชือกอยู่ในสาย
เอาสองทอนเพื่อหับประกัน เอามาใส่รถมาต่อพี่
ในวัดนั่นเชือกยี่คูนเนี่ย
ยอมมาเลยยอมมาเลยตัวนี้ค่ะขันเอาสองอันน่ะ
ในวัดตู้มันนะ
แล้วก็จะคอยตู้ไป
ไป เลยกับไอ้สี่ข้าไอ้ มันนัก ว่าลงได้พูด
ยุบยุบ
รถหุ่นใดอีกเล็กอันนี้ ซับปึ๊บผ่านสอบเล็กผ่านแล้วก็จะต่อกระต่อ
นี่นี่สเต็ปบ่รู้
ได้ลองหยัดลงหูเราเถอะ หูตัวนี้ บุ้ยบุ้ยขาลงไง ว้าวดีเลย
ไม่มันดอกไว้ใจมันน่าจะไปไต่เออ
เอาเชือกเอารถ โทษได้มันถือกันนี่มันโทษเลยนะที่ ดีแล้วที่คุมที่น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 ี่
เพื่อใส่ขากลางมัดมัดมัดไว้นะ มัดล็อกไว้ มัดล็อกไว้
หาตัดใบมาคันสะดอไว้นี่
มัดไว้ไว้นะ
เฮ็ดมันชั่วๆอะไรเฮ็ดอะไร เฮ็ด เชือกผมมีคันสะดอ ซ้ำนี่
เชือกที่ทำนะเชือกนะ
นี่โตโตโอ้ยตอนหัวตายเนี่ย
มาอยู่น้ำเนตรน้ำหน้าไปเขาอยู่ในเตียง
เด้อกูจะพูดมาให้นะ
ไปไป
กลับมาบ่ได้ขาว
โอ้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนะเฮ้ยนี่มากูนะ เขาบาไฟบามัน
นี่
ทางนี้ก็เขาหนีดูแล้วนี่
เชือกนั้นรถเฮ็ดรถเฮ็ดแล้วบนในหามนะ
มันตั้ง
ตั้งเลยบ่เอาเชือกนี่บ่
ตั้งเลย
ปุ้ยเชือกเฮ็ด
มันใส่ได้ทีนึง
ระวังเด้อมือเด้อ
เดือนนี่วางไหน
ย่อย่
ยกมือด้วยหนึ่งสองสาม
ไปใส่ เอาไปเด้อ
จับจับจับ
จับไว้นี่
ยิงยิงยิงเข้าดีไว้พึ่งฮะพึ่งเข้าดีไว้นี่นี่ยก
เด้อเด้อ
ยก
เออ เชือกไม้น่ะเอามาผูกตัวนี้ให้มันย้อนน่ะเฮ้ย
ทูดให้มันเทียงเป็นยัง
แค่เชือกมันมาผูกตัวลุ่มดิ
หาไม้มาหาไม้มาไว้ใส่มาแปลงดูไปนี่ หาไม้มาใส่นี่ ไม้มาโง่ยนี่
เอาตัวนั้นมาใหญ่พูดเลยนี่
ยกใส่กันไปบัดนี้
เอามาไม้นี่
เออได้อยู่หาว่า
มาโลดมาโลดเอาทับปลายมันเข้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไหลไปคุณนี่เนี่ยคุณ
เกี่ยวทางตัวเกี่ยวนะเนี่ย
นี่ยังบ่ยังบอกก่อนยังบอกก่อน
เชือกมันละลายนะ
ยังบอกก่อน ยังบอกก่อนยังบอกก่อน
เอากายนู่นนึงเลือทางนำกายหลายยำยิงมา
ยกไม้ยกมองเอาโยกไม้ก็หนัก ไม้ทั้งทางนั่น
แป้นเท่านี้ก็หามเข้ามาน้ำโลดใส่งานนี่ยินบ่
โอ้ย
หามเข้ามาแป้นนี่
นะเฮ้ยเอาแป้นเปนะ เอาแป้นเปมาใส่นะมันจะบ่พลิกบ่ยัง
นี่ก็ได้แล้ว
มันตีงได้
ป่วยมันจะบ่ตีงนะบ่ตีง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 
เอายับเขารถแป้นี่
อย่าพาเจ้า
เอายับเขามันบอกคุ้มเอายับเขา
คุมไว้น้ำตี
ที่โยก
เอายับไว้คน
เออคน
เอายับเขาไปดันไว้
บ่ห้องไม่ได้สักคนจะเอาเอาเชือกนะ
เอา เอาเขาไปอีกตัวนี้
อยู่ได้หันไหม
เอาเขาไปอีก
ไม่แป้นต่อแป้นนะ
นะยื้อ ทอดไปสิมันมันมันสิตามไม้อันนี้ตัวนี้เล็กตัวนี้
นี่นี่ชอบตัวนี้ชอบกลาง
ตั้งกระตรงตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ รู้ป่ะว่ามันฆ่าตัวนี้
ยับไม้ตัวดำเล็กไปที่
แต่ว่าเป็นมูเจ้าบ่อาหารมูเจ้าต้องได้ออก
มาไว้พี่คนมาไว้ทางนี้
เออบ่อยไม้มันตีที่ขึ้นมาเหยียบ
โอ้ไฟกระแตก
โอเค
ไป
ไปทูดสิทูดเด้อ
พอพอมันสิเอกออกมาพอพอพอ
ขอสิทูด
พูดบ่
ทูดหน่อยหนึ่งหนึ่ง
ระวังเดี๋ยวค่อยๆเด้อ
หนึ่ง
มันอยู่ได้เหรอ
หนึ่งหนึ่ง
พอพอพอ
เออ
อ่ะย้อนลงไปแล้วมีแองสนามมันได้เลยนี่
ยังยังเอาไปเอง
พี่
เข้ามาเลย
ใส่โลดมันได้
เข้ามาลุ่มมาใส่รถเข้าในเข้าไปรถนะ เข้ามาเข้ามา
ใส่ใส่ใส่
เทิงบนนะ วิชาการ
ปะปะปะเสื้อพี่สนะ
ขันเข้าแล้วเข้าลาย
เข้าหมดเข้าไปลุ่มนี่นะนะ
ใส่ใส่
เอาซบเข้าบาทนี่
ใส่ริมใส่
ริมใส่เว้ย
ตู้เสื้อในเซ็ต
คือหูเก่าอยู่เนาะ
มันบ่มันแบ่งบ่ถือนะมันทั้งหุ่มขมาอีก พูดมาหัวพี่
แน่แน่แน่
หนึ่งหนึ่ง
เอ็ด
หนึ่งสองหนึ่ง
เอา เอา
เออเข่าอยู่
คอนปอนคอนปอน
คอนเคาะลงหน่อย เคาะลงเออ
เออ
ก่อนแน่ก่อน กดเอาเสือกนี่
อยากแน่
ทั้งตัวอย่าปลดลุ่มเลย ตอกทั้งเทิงนะ
คอนปอน
การโน้นตอกทั้งเทิงนะ
หยุดหยุดหยุด หยุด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 
เอาไม้ซอยประคองไม้ซอยประคอง
เอาลงไปอีกลงไปเออค่อยถูกต้องเอาเอาใหญ่นะ
คอยคอยอย่าเข้า
เอาจังเลย
ปูยาวล็อกโลดนะ
เก็บมาตัวเปล่า
เอาตัวนี้ไปได้ไปอยู่ไปอยู่ซอยกันทั้งนี้กับงานทั้งนั้นมามันกับ
เมื่ออะไรพี่น้องมานี่ <coughs> หิวเข่าไว้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ คลิปนี้ก็จบลงเพียงสำหรับพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์
แล้วก็แชร์ได้พี่น้อง
กดติดตาม
ตามพร้อม
โดยบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า